พี่น้องมาแก่เฟืองพี่น้อง แล้วก็มาเลาะซื้อถ่านเมื่อไหวเลยพี่น้อง ทักทายสบายดีกันเด้อพี่น้องเด้อ ถามเบิ่งเฮ้ยมันสอบเท่าใดอย่าลงนะญาติมานะอย่าลงนะเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นะสิประมาณสอบละร้อยบาทนี่แหละเอาวางสี่หาสอบนี่แหละสิลงไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องโอ้อย่าลงยันมายังว่าเดียวอย่าพาน้องลง เบิ่งเอาเลยคอยบ่ลงดอกคันพอเอาก็เอามาโลดอย่าแอะเด้ออย่าปากฮะสอบละร้อยพอเอาบ่เอาก็เอาโลดเอาจังหาสอบนี่เออทานงามอยู่ที่เบาะไม่ยังถามมาด้วยหาเลือกเอาตัวนั้นเด้ออย่ามันถึกมุนฮะเขาบ่มาเอาเลยสิขายต่อวะเออไม่ยังแหละไม่รวมโอ้บ่อยากหมุนปานใดบ่ยบ่ได้เป็นก้อนอยู่บ่เดี๋ยวไปเอาเพื่องขึ้นรถอีกพี่น้องรอบสุดท้ายพี่น้องควักใบพันออกมาจ่ายค่าถ่านไปเลยหาร้อยของดีราคาถูกบ่งามอยู่แต่ว่านอกของเห็ดเองเอามือดังลองเบิ่งติดใจก็มาซื้อใหม่แมนของซื้อของขายเนาะ ห้าร้อยบาทพี่น้อง ไปจ่ายค่าตีนรถวานอีก
นะ
อิหยังลูก
ดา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 ดีตาหู สวัสดีป่าวุ้ง
เฮ็ดดีๆอ้ายอิหยังในปากนะ
สวัสดีป่าวุ้ง ดาดาดีตาหู สวัสดีป่าวุ้ง
ลงลุมลงลุมลูกลงลุม
ดาดาดีตาหู
ห้วยสอบนี่คือน้อยแท้
น้อยแล้วมันเต็มอยู่ <laughs> สอบซ้ำกันแล้วจนย่อบ่ขึ้นนี่ จนแบกว่าได้นี่มันหนักบาง บางชอบมันหนักหนัก
นั่นไหนเลย ด้านนี้ได้ด้านนอกเดินได้นั่นไหนเนอะเดี๋ยวจะรอได้
ซื้อมาไว้พี่น้องบางเทื่อมัน ซื้อมาใส่แน่ ซื้อมาใส่แน่มาไว้แน่ก็บอกมาไว้ดอกมาใส่อีกแหละเอาเฮ้ยเงินเนี่ย
หาแนวมาทอนให้กัน
ทั้งใส่ทั้งไว้เลยนี่แหละเฮาก็ดังแต่นี่หาคอดก็อยากเบิดพู้นแหละหาสอบนี่ก็
ขายได้ขายตลอดเนาะ
อันละเดียวเป็นหยังอันนี้
เหมือนมันดมเอง
คันตาจ้อยเฮ็ดก็บ่มีเวลาดอกพี่น้องเพื่อไปตัดไม้ตัดพื้น
เอา
มีแต่ได้ซื้อเอา
อย่าเทียนไหน
ใส่แต่นี้หาอัน หาคอดก็อยากเบิดแล้วหาสอบ ที่ได้ซื้อใหม่อีกเทื่อหนึ่งพู้นแหละ ดังถ่านเปลืองพี่น้องเอ้ย ใส่เปลืองใส่ถ่านเปลือง มาเอาเฟืองอัดไว้หั่นแหละพี่น้อง
ออกมามูงู
ตีถ่านหาสอบ
เฮ้ย
อู้เนาะเจ้าเอ้ยถ่านตั้งไว้บัดนี้ แต่ปกติก็สิบ่ได้มาดอกมาส่งเขา
เว้ย
มาส่งเขาแน่แล้วก็
เอาอยู่นั่นบัดก่อนจะไปเอาอยู่นั่นมีงู
ตาจ้อยบ่จักบ่อนอัน บ่อนอันส่งเขาพี่น้อง
โอ้ยจะเปิดมึงวะงูเหรอ เปิดออก
ตั้งให้มันดีๆได้จะได้ผัดบ่เบิดได้
ที่ว่าจะไปไกล โอ้ยตั้งยังนี่ล่ะ จับตาม ตั้งไม่มี โอ้ยตั้ง
อย่าไปสอเด้ออย่าไปสอเด้อ เอาทางแข้ง
พอมันเวลาเวลาเอานะมันเอายากมันหูมีบนจักนะเดียวตั้งเชือกนี่ มันเที่ยวเชือกนะ เออ
พ่อนะเฮ้
บ่สับเฮาบักเดียวลุงก็
เอานี่
จะเก็บอีกนะ
บ่ต้องสอหมู่บ่ต้องสอ
บอกขึ้นได้มันสิเต็มแล้วนี่
รีบรีบติดต่อบ่อนขายเอาทุนด่วนโลดเด้อ
ตาตาดีตาหู
โอ้ยอีลอยสบายดีเลยเด้อลูก รีบติดต่อขายอันก้อนเฟืองเอาทุนด่วนเลยแบบนี้
นะ
พอแล้วลูกเต้นนะพอแล้วเขาสิหาย YouTube ปิดช่องแม่ได้ เด็กหน่อยเต้นดุหลาย อืมโอ้ย พอพอพอว่าพอบัดนี้ก็ติก โหพี่น้อง
น้อง
ป่าป่าไปถามเบิ่งแม่บ่าวดาวพี่น้องพากันเตรียม อันเอาขึ้นรถเด้อเฮ้ยเขามาถ่ายคลิปก่อน พากันเตรียมอัน พื้นที่ถาลูกไผ่แล้วบ่ มือได้สิได้มานั่น มือได้สิได้มา วันคาน มือมือฮื้อแล้วนี่เนาะ เตรียมบอนถ่าแล้วบ่ฮะนะ เออป้าบอนพังแห่บ่นะ พูดบอนพังแห่ถ่าแหละ เช คือมานแท้มาเพิ่นนี่บ่ ป้าโทษนะหันกะแอมแล้วแลในๆนะกะ
คุณเบาคุณ เบา เบา
เออ
ใจเจ็บนี่เบา
มาว่านนี่ยังบ่ได้อันนั้นปานใดมาบ่ได้เตรียมแล้วเบิดแหละ เตรียมถาร้านใช่แหละเนาะ
เสะเสะเสะ
เชโอ้ย แกไม่ค่อยสามารถทำ ว้าวยังก็บ่เป็นว้าวโอ้ย ป้าสมาขุดเลิกถ้าระวังแขวนั่นปงเด้อ ขุดเลิกระวังแขวนั่นปงเด้อ เออ ขุดตื้นปงไว้แขวบ่ใหม่บ่มันขุดเลิกผันนั่นปงผันมันเนาะ มันก็หลายอย่างมันก็มีดีหลายต่างกันเฮ้ย
เบอร์
อืม
เนี่ยไปตาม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 
เบิดแล้วบัดนี้ มื้อเช้านี้พ่อก็มาเอา พังเบิ่งนี่แหละสิติดต่อขายแหละ สิติดต่อขายเอาทุนแหละแหละ <laughs> จังหวะนี่แหละคันเขาสิมีผู้ซื้อ หามหามพอเลยลูก ปลา มันมันซื้อใช้ถ่านมันน่ะ บักดาวมันไปซื้อใช้ถ่านน่ะ เออ สอบละร้อยบ่ เออเบิดละบ่น่ะ เออ พ่อนะมันสิถึกแล้วนะโอ้ยหามพ่อพ่อ เออเพิ่นสิอยู่กับฮ้อนบ่ เออบ่ได้ละปาดนะกับฮ้อนน่ะบ่ได้ เออต้มน้ำอันอุ่นอูบกิน อืมต้มหักหักไม้กินกะกินแบบเย็นเอา หักไม้ก็ต้มก็กินแบบเย็นเอาก็บ่ฮูบฮ้อน แม่นแล้วมันกินฮ้อนบ่ได้ได้ผายมันยิบบาดแผลเฮ้ย ต้มผักไม้กะมันเย็นจังกินเอา กินแบบเฮาอยู่กำเย็นก็ต้มเอาแล้วก็เย็นจังกิน แม่นใครกว่าบ่กินหักไม้หักตอก พี่น้อง มาอันเอาอันอันนี้แน่ใกล้ๆหน้าบ่าวดาวนี่ก็เลย ถามข่าว หาไม้สิฮักนะเมื่อวานนี่ก็ถามข่าวเพิ่นอยู่หักบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องแบตเบิด มามื้อนี้รอบสุดท้ายแล้วก็เพิ่นก็เตรียม ต้อนรับหลานชายพี่น้อง ขุดอันบ่อนพังใส่แห่ แผ่ใส่บือพี่น้องเอ้ยผู้ก็ตัวหัวอันหัวคันไดและหัวคันไดเถียงพากันเตรียมสถานที่ถาลูกไผ่ ลูกชายแล้วก็หลานชายคนแรกเพิ่น แม่บ่ดาว
ตุ่ม
คือมาลงโคงเคงเท้า เบิดบ่ คือสิเป็นไข้ค่ะวะ บ่ได้พักผ่อนพี่น้อง
สบายดีสบายดี
พักเวียกจักมื้อเลยสองมื้อแหละ
นักตาซึกซึกอยู่
ยังบ่ได้พักผ่อนเลยเมาเป็นเมาเมาเวียก
แต่ละมือหกโมงเช้าหกหกโมงแลง
สีขาวสีขาวสีน้ำแล้วก็มาค้นเพื่องนู่นนี่นั่นตาจอย บ่มีเวลาพักเลยนะ พักแต่รับตา ฮะฮะฮะ ฮะ
ไม่ไม่เห็นงู
เมื่อวานนี่ก็แก้เพื่องเมื่อก็โลดหัวก็จนเดึกจนดื่นอีก
งู
เว้ยถามข่าวถามข่าวเพิ่นอยู่ ผู้สองคนงอมๆแงมๆพี่น้อง สองสามคนน่ะหลานสิเพิ่น เตรียมหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำมันค่าสอบถ่านเนาะเนาะคันแม่นสั้นก็อันนั้นอยู่เนาะ
ไปพี่ไปพี่
หมู่เดียวเฮ็ดหยังบ่โอ๊ย
งูอย่างกองเผือก ไปเคยบ้านปะนู้นมีงู
สาม
นา
หก
นายิงเดาได้
เก้ายังสิบเอ็ดก้อนสิบสองก้อน
นั่งจะก้อนน่ะ
ยังสิบปลายผู้ใด
โอ้ผมว่าที่
โหเป็นยังสิบ่ฮอด
ปลายบ่เบิดได้สิปลาย
บ้าเฮ็ดให้มันเบิดได้
บนโบได้แม่นสิบไป
โผู้พี่น้อง เอาเสือกหัดแล้วก็เมื่อแล้วบัดนี้
มา ลงมามา
บ่คันบ่มีถ่านมันก็ ในบ่อนถ่านน่ะเอาลงได้ประมาณ สองสาม ก้อนพุ่นเนาะ
ยกในเดียวนี่ ยกหาแน่ ยังออกอีกเลยยังออก อ่ายกนี่ยังออก
เมื่อยบ่ หนามอมแมมเข้าในเบิดเด้อ
เออ
เจ้าอ้าวในท้ายเจ้าแข้งน้องบ่ได้บ่เฮ้ย
บ่ล้ม
บ่ล้มบ่ ช็อตเข้าใหม่อันนี้ไม้พ้อยอันนี้เอาเข้ามาเฮ็ดอนามัยเฮือนว่าหั่นแล้วก็เอาออกไปใหม่ก่อนพี่น้อง
นี่นะ นี่นะนี่
โอ้ยแบบนี้เจ้าลงแบบนี้มันอัน มันมาแล้วมันฉีกมาเบื้องนี้ได้เฮ้ย เบื้องนี้มันบ่เต็มเด้ เอาแข้งเจ้าว่าอันนั้นกลัวพออีหม
นะ
อย่าได้อย่าได้
เชือกเด้
อย่าได้
ดูนี่นี่เอากลับไป ตัวเนี้ยตาได้ตอนไหนหนู เมียว จอย
สิได้อำลาพระจากเด้อเพียงเด้อ พอบอกกันอีกคลิปใหม่พี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ก็สิต่าวโค้งเมื่อแล้ว
ยัง
เด้บ่คำบ่ได้มื้อนี้
เด้อจะหับอยู่เด้อ
บอกกันคลิปหน้าอยู่ที่มีแฮงกันเบิดสุขสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง
เด้อสิไปหับอยู่เด้อ
มาเฟืองในบ่อนใกล้ๆหน้าบ่าวดาวก็เลย เอิ้นถามข่าวถามข่าวพี่น้อง